สวัสดีครับประมง2000 .com ครับ อันนี้คืออะไหล่ของเครื่องซีลสุญญากาศนะครับ ที่ชนิดใช้มือกดนะครับ เรามีอะไหล่ support ให้ลูกค้าทุกตัวทุกจุดนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาเนี่ยเราจะตรวจสอบจากการผลิตหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดจากการผลิตเนี่ยเรายินดีที่จะ ให้ตัวใหม่นะครับ หรือจัดซ่อมให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดนะครับ และส่งกลับไปให้ คือสินค้านี่เราได้ตรวจสอบอย่างดีแล้ว แล้วเราจึงส่งไปทางพัสดุนะครับ อันนี้คืออะไหล่สวิตช์ที่อยู่ภายในนะครับ อันนี้เป็นสายสวิตช์อีกตัวที่ตัดความร้อนนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงครับ ทุกจุดนะครับ หม้อแปลงตัวสั่น หม้อแปลงตัวทำความร้อน ครบหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่ถ้ามีอะไหล่ สินค้าอยู่ที่ไหนก็ซ่อมได้ครับ ช่างทั่วไปก็ซ่อมได้ วิเคราะห์อาการได้ตลอดครับ ส่งจริงส่งตรงถึงบ้านครับ ราคาคนไทยมาตรฐานสากลประมง2000 .com สวัสดีครับ